สวัสดีค่ะ วันนี้โอก็มารีวิวอีกแล้ว <laughs> วันนี้ไปซื้อกับข้าวมาอีกแล้ว เมื่อเย็นฝากต้นบุญไว้กับย่าเขาไปเอาของก็จะมาทำกับข้าวแป๊บหนึ่งเขาบอกย่าอย่างเงี้ยนะ เพราะนี่โอไปเอาได้มาสลัดมา สลัดนี้ ก็ว่าเดี๋ยวมากินกับตำแตง ก็เลยได้สลัดนี้มาหนึ่งอันโอไปที่เลเวอร์แล้วก็ไปเพนนี่มา เราก็ไปได้ต้นอันนี้มา คาคตุส ต้นกระบองเพชรนะ ได้มาเดี๋ยวต้องไปเอากระถางมาใส่ ก็ต้นนี้มาอีกต้นหนึ่ง นะ แล้วก็ที่เลเวอร์นะเอาไปที่เลเวอร์ เลเวอร์ได้อะไรมามั่ง โอได้อันนี้มา ให้ต้นบุญอีก ต้นบุญชอบ ก็ได้องุ่นมา แล้วก็ได้ ไข่มาสองแผงสองแพ็ค20ใบ จริงๆเราต้องไปเอาที่ในหมู่บ้านแต่ไข่ไม่มันหนาวมั้งมันไม่ไข่อ่ะ เราก็ได้อันนี้มาเวลาใช้ มีดจะได้ไม่ร้อนมือ แล้วก็ได้สารมา สารอะไรอ่ะ วิสครีม มา3กระปุก แล้วก็ได้อันนี้มา เอาไว้มากินกับกาแฟไม่รู้มันจะอร่อยไหม แต่ว่ามันน่าจะอร่อยมันมีช็อกโกแลตแล้วก็ข้าวแล้วก็ข้าวโพด เนอะก็เลยเอามา แล้วก็เอาข้าวโพดนี้มา2อัน แล้วก็เอาไว้เอาข้าวโพดนั้นมาแล้วก็พอต้นบุญชอบกินต้มให้ต้นบุญกินแล้วก็ได้ปูอัดมา2อัน เอาไว้มายำ แล้วก็ได้สตรอเบอรี่มา2แพ็ค สตรอเบอรี่มา2แพ็คแล้วก็ได้ขิง มา นิดนึงอยากกินอันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น ยังไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าแล้วก็ได้เปียกมาให้ต้นบุญ เลเวอร์ก็หมดแล้วมีแค่นี้ได้มาแค่นี้ ที่เลเวอร์ แล้วก็ไปที่เพนนี่ ก็ได้โอ้ย ได้น้ำดื่มอันนี้มา เป๊ปซี่นะแต่เป็นเป๊ปซี่เชอรี่โอชอบดื่มโอชอบอันนี้มาอร่อยดี แต่เอามาแค่นิดเดียว แต่พอทุกบุญก็ชอบแย่งดื่มทุกที่แหละ แล้วก็ได้ อี แพมเพิร์สมาให้ทองบุญอีก แพ็คหนึ่ง แล้วก็ได้กางเกงตัวนี้มาให้พ่อทองบุญ มันตัวละ17ยูโร99เพราะพ่อทองบุญอ่ะเขาชอบไม่ชอบใส่กางเกงที่มันเป็น มันอึดอัดอะแบบนี้เขาใส่สบายไหมเขาก็ดูมันก็น่าจะใส่แต่ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าเอา X X S XL มาไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าต้องให้ลองก่อน ไม่ลองก็เดี๋ยวเอาไปคืนไปเปลี่ยนเก็บใบเสร็จไว้อย่าต้องไปเปลี่ยน ใบเสร็จต้องมีอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวอยู่ในตรงนี้นะของเพนนี่ เพนนี่ก็ได้ถั่วอันนี้มากระป๋องหนึ่งต้นบุญชอบกินเพราะว่า ต้นบุญชอบก็เลยเอามากระป๋องหนึ่ง แล้วอันนี้ก็พ่อทำบุญก็เลยเอามาให้พ่อทำบุญห่อหนึ่ง แล้วก็ได้ยาสีฟัน ยาสีฟันอันนี้มา 3 แพ็ค แล้วก็กระดาษเปียก มาลดราคาแหละ อันนี้ก็ลด แล้วก็ไปที่เพนนี่มันก็ลด เนี่ยที่เพนนี่แล้วก็เลเวอร์มันก็ลด เราก็เลยเอามาเพราะกระดาษเปียกใช้เยอะอยู่แล้ว แล้วก็ได้อันนี้มาอีก เอามาเพราะว่ามันลดราคาก็เลยเอามา เพราะชอบใช้ทาผิวอะเนาะ ผิวมันแห้งใช่ไหม แล้วก็ได้ อันนี้มาอีก hand cream ทาครีมทามืออะมันลดราคาก็ได้มา แล้วก็ได้อันนี้มาอีก มันลดราคาก็เอามา2กระปุก มาสองกล่อง แล้วก็ได้แตงมา จะไว้ตำแตงเนี่ยนะ แล้วก็ว่าจะ นี่ อันนี้มัน ไอ <laughs> อะไรวะเนี่ย นึกไม่ออกอะไรอะ เอสติกรู้แล้วอะไรวะ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู ได้น้ำส้มสายชูมา แล้วก็ได้แปรงอันนี้มา 2 อัน มาลดราคาแหละ ก็เลยเอามา มันแบบนี้มันนิ่ม เพราะชอบแบบว่า ไม่ชอบแบบแปรงแข็งๆอะ เจ็บเหงือก ไม่ชอบ แล้วก็ได้ อะไรนี้ โอ้ อันนี้ เอาไว้ใช้เช็ดจาน ล้างจานนะ แล้วก็ได้อะไรมาอีก ได้มะม่วงมาอีก2ลูก หมดแล้วจากเพนนี่ ได้มาแค่นี้ เนี่ยค่ะ ไปไม่เย็นไปเมื่อกี้นี้ แบบไปรีบกะว่ารีบไปเอาของที่ว่าจะต้องใช้ ก็คือ ก็ได้มาหมดแล้วอะเดี๋ยวจะต้องรีบทำกับข้าวให้พ่อทำบุญละนะคะ ไปได้ของใช้มาด้วย ของกินมาด้วย เดี๋ยวจะตำแตง ยังไม่ได้ตำแตง เดี๋ยวตำแตง ค่ะ แค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ